การบูรณาการแหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่นกับหลักสูตรสถานศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนชุมชนบ้านนาเยีย หน่วยการเรียนรู้ยลถิ่นภูมิปัญญา จำนวน 12 ชั่วโมง โดยมีการใช้แผนการจัดการเรียนรู้ทั้งหมด 4 แผน คือ แผนการจัดการเรียนรู้ที่ 1 ตลาดวันศุกร์ แผนการจัดการเรียนรู้ที่ 2 หัตถกรรมสร้างอาชีพ แผนการจัดการเรียนรู้ที่ 3 ร่มเงาร่มเย็น และแผนการจัดการเรียนรู้ที่ 4 สมุนไพรคลายปวด โดยมีการเลือกและกำหนดตัวชี้วัดปลายทางและตัวชี้วัดระหว่างทาง ให้สอดคล้องกับแหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่นนั้นๆ อีกทั้งยังได้สมรรถนะสำคัญของผู้เรียน ทั้งการสื่อสาร การคิด การแก้ปัญหา การใช้ทักษะชีวิต รวมไปถึงการใช้เทคโนโลยี ผู้เรียนจะได้เรียนรู้อย่างมีความสุข สนุกสนานไปกับทุกๆ กิจกรรม และยังได้ศึกษาเรียนรู้และใกล้ชิดกับท้องถิ่นของตนเองอีกด้วย นักเรียนจะได้ฝึกการใช้ทักษะการนำเสนอ การทำงานเป็นกลุ่ม การคิดวิเคราะห์ สังเคราะห์ คิดอย่างเป็นระบบและสร้างสรรค์ สามารถตัดสินใจแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นได้ มีความรู้และความสามารถในการใช้ทักษะชีวิต รวมไปถึงสามารถใช้เทคโนโลยีในการสืบค้นและหาคำตอบได้